การเลือกตั้งไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือพลังของเราทุกคนในการกำหนดอนาคตของประเทศ อาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ขอเชิญประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพร้อมกับการออกเสียงประชามติ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งและหน่วยเลือกตั้งของตนเอง เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน บัตรหมดอายุก็สามารถใช้ได้ บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตร เช่น บัตรประจำตัวข้าราชการ ใบขับขี่ หนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุ หลักฐานผ่านแอปพลิเคชันของรัฐ เช่น ไทยดี ดี แอล ที คิว อาร์ License แอปพลิเคชันบัตรคนพิการ บัตรประจำตัวคนพิการดิจิทัล แอปพลิเคชันทางรัฐ แต่งกายด้วยชุดสุภาพไม่สวมเสื้อหรือสัญลักษณ์ทางการเมือง เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้สิทธิ์เมื่อมาถึงหน่วยเลือกตั้งแสดงบัตรประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ รับบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากนั้นเข้าสู่คูหาลงคะแนนด้วยตนเองอย่างอิสระและลับ ในบัตรเลือกตั้งสสทำเครื่องหมายกากบาท บัตรสีเขียวเลือกคนที่รัก บัตรสีชมพูเลือกพรรคที่ชอบ เลือกผู้สมัครที่เห็นว่าเหมาะสมเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ห้ามทำเครื่องหมายอื่นนอกเหนือจากกากบาท พับบัตรหย่อนลงหีบเลือกตั้ง และขั้นตอนของการออกเสียงประชามติ รับบัตรสีเหลือง อ่านคำถามให้ชัดเจน เลือกทำเครื่องหมายในช่อง เห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบ หรือไม่แสดงความคิดเห็น เลือกให้เพียงหนึ่งคำตอบทุกเสียงของคุณคือความคิดเห็นที่มีความหมายต่อประเทศ เมื่อทำเครื่องหมายเรียบร้อยแล้ว พับบัตรให้เรียบร้อย หย่อนบัตรลงหีบตามประเภท รับบัตรประจำตัวประชาชนคืน เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอน ง่าย สะดวกและใช้เวลาไม่นาน การเลือกตั้งคือหน้าที่และสิทธิ์ของคนไทยทุกคน หนึ่งเสียงของพวกเราทุกคนมีพลังมากกว่าที่คิด ร่วมกันใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่ออนาคตของเรา เพื่ออนาคตของประเทศ อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เพราะประชาธิปไตยเริ่มต้นที่การไปใช้สิทธิ์